สวัสดีค่ะ ดูนะคะเด็กๆลุมอะไรกันมีอะไรใหม่ๆมา วันนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญมาเยี่ยมเด็กๆค่ะคุณเอกสิทธิ์ วันนี้คุณเอกสิทธิ์มาเยี่ยมเด็กๆเนี่ยค่ะ ซื้อพรมมาให้เด็กๆรับเล็บกันใหญ่เลย แล้วก็มีอาหาร มาให้เด็กๆด้วยค่ะ เรยัลคานินฟิต ของชอบของเด็กๆเลยค่ะ แล้วก็ อ่างอันนี้ค่ะ แล้วก็มีไผ่มาอีกเยอะแยะเลยค่ะ ไผ่คุณเอกสิทธิ์ซื้อมาให้เด็กๆกินเยอะต้นเลยวันนี้ พวกหนูได้รับของขวัญที่หนูชอบกันใช่ไหมลูก อาหารที่หนูชอบกันตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบคุณเอกสิทธิ์มากๆเลยนะคะที่ได้มาแวะเวียนมาเยี่ยมเด็กๆแล้วก็ซื้ออาหารซื้อของใช้มาให้เด็กๆค่ะ แม่กิ่งก็เลยปูให้เด็กๆนั่งนอนเล่นกันเลยรับเล็บกันไปด้วย แต่ตูนของเราก็ไม่แพ้กัน แต่ละคนเอ๊ะทองพูนอย่าแกล้งน้องสิลูก เห็นสาวสวยแกล้งสาวสวยนะเราเนี่ยเอ๊ะอย่าไม่เอาลูกกระโจนใส่คนโน้นทีคนนี้ที เนี่ยค่ะเด็กๆลุม แล้วก็มีขนมด้วยค่ะมีขนมที่คุณเอกสิทธิ์ซื้อมาให้เด็กๆด้วยแต่ว่าแม่กิ่งเอามาวางไว้ตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นเด็กๆละเลงกันหมดเลยค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์มากๆเลยนะคะที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองเสมอมาค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้คุณเอกสิทธิ์แล้วก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่าน มีแต่ความเจริญเจริญค่ะ โอ้ยทองพูนทองพูนเอ้ยเกเรกับพี่เขาทำไมลูกดูนะคะนี่เห็นจัดจะเลยค่ะ อันนี้ให้เห็นสดๆเลยสำหรับความเกเรของทองพูน ไล่ทองเติม ไล่ทองเติมแล้วก็วงแตกแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ประจำค่ะเขาอ่ะ อันนี้แค่ไล่เฉยๆนะคะน้องไม่ได้กัดกันแม่กิ่งก็เลยไม่ได้ไปห้ามอะไร พอไล่หนีรอดได้ก็ไม่มีอะไรละ พอไล่เขาเสร็จก็อย่างเงี้ยค่ะพอตัวดี มันจะเก่งไปถึงไหนอะฮะ ไหนคุยกันหน่อยสิตีไหนไหมเนี่ย ฮะตีตูดหน่อยไหมเนี่ย ดู สุดๆเลยค่ะเขาเนี่ยเป็นอะไรที่เกเรมากๆ แต่ตอนนี้เจอสามกุมาร ตบเอาทำเป็นหงอ วงแตกเลยใช่ไหมลูกค่อยๆกลับมาค่อยๆกลับมาแต่ละคนแต่ละคน กำลังเช็คของกันสนุกสนานเลยลูกฮะ จอมป่วนเนี่ยเนาะสตูลเนาะ คนสวยของแม่เนี่ย คนสวยของแม่ชาตูนของเราค่ะ สงบแล้วค่ะ เหตุการณ์สงบปกติ จะปีเก่าปีใหม่ก็เหมือนเดิมนะลูกนะเราเนี่ยทองพูนเนี่ย ว่าจะปีเก่าปีใหม่ค่ะก็ยังเหมือนเดิมอยู่ จอมป่วน แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์อีกครั้งนะคะที่ได้เมตตาเด็กๆขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ วันสองวันนี้พวกหนูได้รับของขวัญทุกวันเลยนะลูกนะ พวกหนูได้รับของขวัญทุกวันเลยขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองนะคะ ส่งมอบของขวัญให้เด็กๆทุกวันค่ะ เป็นบุญของเด็กๆค่ะเป็นบุญของเด็กๆที่มีผู้ใหญ่รักแล้วก็เมตตา แม่กิ่งก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่าน FC ทุกๆท่าน มีแต่ความสุขความเจริญในปี 2567 เริ่มวันใหม่ปีใหม่ของวันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขตลอด ปีตลอดวันทุกๆวันค่ะ ทุกวันของปี 2567 และขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ นี่คุณเอกสิทธิ์มาเยี่ยมเด็กๆค่ะ ดูนะคะไม่มีกลัวกันเลย ลุมล้อม ไม้ตกแมวใช่ไหมลูกมีคนพาเล่นใช่ไหมดูนะคะ เด็กๆเล่นกันสนุกสนาน ไม่มีกลัวเลยมีกลัวแต่ตอนแรกๆค่ะตอนแรกๆพากันวิ่งกรูขึ้นข้างบนกันแล้วก็พากันนั่งมองที่บันได พอเข้ามายังไม่ทันไรเลยพามาลุมกันแล้วค่ะ <laughs> สตูลก็อยากเล่น
ขนปุยๆมันเป็นแมว
แมวน่าจะเป็นแมวพันธุ์นะคะ
แน่นอนเลย เนาะ นี่แมวพันธุ์หรือเปล่าลูกนะนี่แมวพันธุ์แน่นอนเนี่ย
ขนนิ่มเขาอะ
ไม่ใช่แมวบ้านเนี่ยแมวพันธุ์แบบ อะไรสต๊อตติชไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะไม่รู้
กึ่งกึ่ง
มันครึ่งสกอตติชเฮ้ยของขนมแม่พังหมดแล้ว
<laughs>
เฮ้ยกินเอาอาหารมากินด้วย
ขโมยขนมขโมยขนม
เอาอาหารมากินด้วย
ขโมยขนม บอกพวกหนูกำลังหิวเลยค่ะ
อ๋อร่วงหมด
<laughs> ดูเด็กๆกินไผ่กันนะคะ แม่ยังไม่ทัน ได้ออกมาจัดวางอะไรให้ล้างเสร็จ ไปรุมแม่งแต่ตอนล้างค่ะล้างเสร็จก็เลยต้องวางให้กินอย่างนี้กันเลย ตั้งให้กินตรงนี้กันเลย เวลามีไผ่มาหรือว่าตำแยแมวมาค่ะเด็กๆก็จะเป็นแบบนี้กัน ก็จะพากันมาลุมกินกันแบบนี้ค่ะ เด็กหลังบ้านแม่กิ่งเอาไปให้กินแล้วนะคะของเด็กหลังบ้านจะได้กินก่อนในบ้านวันนี้ พอดีหลังบ้านรีบไปยกแล้วไปล้างหลังบ้าน กินเยอะๆลูกอ่ะกินกิน รีบแย่งแม่กินโดยที่ไม่ห่วงน้ำเปียกเลยค่ะ กินไหมทองอำไพกินเป็นไหมลูกกินไผ่เป็นไหมเราอ่ะ ฮะ ทองอำไพกินไผ่เป็นไหมลูก อาชาตูนอยู่ไหนอ่ะตัวชาตูนอยู่ไหน ชาตูนจะกินต้นไหนดีแม่ ดูนะคะเด็กๆเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆค่ะ ถือว่าเป็นของขวัญ ของขวัญ อย่างดีให้กับสำหรับเด็กๆเลยค่ะ ที่คุณเอกสิทธิ์ได้มอบให้เด็กๆในวันนี้ ก็คือไผ่เนี่ยค่ะ กินด้วยกันลูกกินด้วยกันอย่าทะเลาะกันนะแบ่งๆกันกินพวกหนูเนี่ย เอ้า สงสัยทองคูณไม่อยู่สงสัยวิ่งจู๊ดไปข้างหลังแล้วค่ะ วิ่งไปข้างหลังไปกินข้างหลัง ยังมีอีกนะคะแต่ว่าแม่กิ่งยังล้างให้เขาไม่หมด แต่ต้องไปล้างเพิ่มค่ะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นเด็กๆเวลากินไผ่กันเวลาเจอไผ่และลุมกันขนาดไหนเป็นของอะไรที่พวกเขาชอบมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนมุมทางนี้ทองอำไพรับใหญ่เลยค่ะรับเล็บพรมที่ปูให้